โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้ก็ จะมาแจกสกินรถบัสนะครับโอเคเข้าเกมเลย โอเค วันนี้ผมก็จะมาแจกสกินตามที่ผมบอกนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกสกินรถบัสนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะ ก็รอเกมโหลดนะครับ โอเค นี่ก็เป็นบัสคันแสนนะครับ ก็เราก็จะแจกสกินกัน โอเค นี่ครับสกิน โอเคก็จะเป็นสกินทีม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ นี่ ก็ จะประมาณนี้นะครับ เหมือนไหมครับ <laughs> อาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับขออภัยด้วย ด้านบนนะครับอันนี้ด้านข้าง อันนี้ด้านหน้า อันนี้ก็ด้านข้างข้างหนึ่ง อันนี้ด้านหลังนะครับ โอเค ก็นะครับ ด้านข้างก็สวยอยู่นะครับ โอเคต่อก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับอยากจะให้ทำทีมอะไรก็ พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับ นี่ครับสภาพสวยไหมครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยขอบคุณครับ